อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย พลาสติกขายได้ พลาสติกขายได้ พลาสติกทุกสีนะคะพี่น้อง พลาสติก โอเอ รีไซเคิล รับซื้อของเก่า เรารับซื้อถุงพลาสติกค่ะ ราคาดีนะคะ สีขาว สีขาว สีดำ ซื้อหมดเลย ยัดรวมกันมาเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้ง ถุงพลาสติกขายได้ค่ะพี่น้อง ใครสนใจโทรหาเจ๊อ๋อยค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ เอารวมกันมาแบบนี้เลยนะคะ แต่พี่น้องคะ ถุงพลาสติกอย่าเปียกน้ำนะคะ อย่าเปียกน้ำ ข้างในต้องเป็นถุงหมดค่ะ สีขาวสีดำรวมกันมาได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าถุงพลาสติกถุงรวมนะคะ ไม่ต้องทิ้ง เอามาขายเจ๊อ๋อยค่ะ ราคาดีนะคะ สนใจสอบถามมาที่ทักไลน์ทักแชท แล้วก็ฝากพี่น้องแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อโลกร้อนของเราค่ะ เพื่อโลกของเราไม่ร้อนนะคะ โลกสีเขียว เรารักสิ่งแวดล้อมค่ะ ต้องคุยกับเจ๊อ๋อยค่ะ รับซื้อของเก่าขอนแก่นค่ะ